ใครหารถครอบครัวอยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ วันนี้พี่เอ็มจะมาเล่าเกี่ยวกับ MG ZS หนึ่งจุดห้า V Sunroof iSmart รุ่นท็อปนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือรหัสคำว่า iSmart นะครับ จึงจะเป็นรุ่นท็อปนะ ได้แก่มีกล้องรอบคันนะครับผมทั้งซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะครับ โอเค นอกจากมีหลังคาสลูปแล้วก็กล้องรอบคันแล้วเนี่ย ออปชั่นก็ดีไม่ใช่น้อย ไม่ว่าจะเป็นกุญแจ keyless เข้าออกรถแค่แตะปุ่มที่ข้างมือเปิดตัวรถเท่านั้นนะครับ กระจกก็จะกางออกอัตโนมัติพร้อมกับการเปิดล็อกเบาะรุ่นนี้รุ่นท็อปจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นกดปุ่มสตาร์ทแบบนี้นะครับ ส่วนซันรูฟเนี่ยจะเป็น สอง ชั้น ชั้นแรกก็จะเป็นม่านกันแดดนะครับ ส่วนชั้นที่ สอง ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆไปเลย แล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะ ฮัลโหล เอ็ม จี
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ปิดซันรูฟ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ และเวลาที่เข้าเกียร์ถอยหลังเห็นไหมครับ ว่ามันมีกล้องช่วยมองในขณะถอยหลัง พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย สาม จุดนะครับ ที่ช่วยส่งเสียงเตือนเราในขณะที่เราถอยหลังนะครับ แต่อย่างที่บอกครับรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับที่จะมีกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะถอยหลังหรือคุณจะเดินหน้านะครับ มันก็จะมีทัศนวิสัยให้คุณมองได้รอบคันเลยว่ามีอะไรกีดขวางคุณอยู่หรือไม่ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณตีไฟเลี้ยวขวา มันก็จะมีมุมมองที่ล้อขวาให้คุณนะครับ เวลาเลี้ยวจะได้ไม่ต้องกลัวว่าจะไปเหยียบอะไร หรือไปเบียดกระถางต้นไม้ หรือไปขูดไปขีดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันให้ความปลอดภัยและก็สะดวกสบายสูงสุดเลยสำหรับใครที่ชอบหลงทางนะครับ ก็มีระบบ Navigation System หรือแผนที่นำทางให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อตีไฟเลี้ยวปุ๊บอ่ามันจะส่องในมุมที่คุณตีไฟเลี้ยวทันที อย่างตีไฟเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นมุมล้อซ้ายนะครับ ซึ่งมันสะดวกและก็ปลอดภัยสำหรับคนที่ขับรถทุกระดับเลยนะครับ ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่านะครับ แล้วว่าหน้าจอในการประมวลผลการขับขี่ให้มาค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เป็นดิจิตอลเต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีเข็มแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกเรานะครับ ระบบความปลอดภัยให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อ ปลอดภัยมากเลย พร้อมกับระบบ auto brake hold นะครับ เวลาถ้าติดไฟแดงนานๆ กด auto brake hold ก็ลดความเมื่อยล้าในการที่จะเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็มีปรับตั้งความหนักของพวงมาลัยได้ด้วย ถ้าขับในเมืองตั้งเบา ถ้าขับทางไกลตั้งหนักไว้แบบมั่นคงก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับนิสัยการขับรถของเราและสภาวะที่เราขับขี่เลยนะครับ มีระบบช่วยในการลงเขานะครับ ถ้าลงทางลาดชันมากๆนะครับ จะได้ไม่ต้องแตะเบรกตลอดนะครับ ก็มีระบบช่วยลงเขา มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ อย่างที่บอกไป อย่างเช่น ถ้าเราไม่มั่นใจว่าข้างหน้ามีอะไรข้างหลังมีอะไร เรากด สามร้อยหกสิบ องศาดูได้เลย เราก็จะเห็นว่าข้างหน้ามีรถข้างหลังมีมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยเออแล้วก็ไฟก็จะเป็นไฟออโต้ฟ้ามืดไฟติดนะครับ ถ้าฟ้าสว่างนะครับ ไฟก็ดับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกหน้าหลังมาให้ใช้งาน มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เวลาที่คุณวิ่งทางไกลนะ ยาวๆ คุณอาจจะเมื่อยขาที่ต้องเหยียบคันเร่งตลอด ก็เปิดระบบตัวนี้แล้วกดล็อกความเร็วเซตปึ๊กไว้นะครับ เท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่ใช้ก็กดปิดไปนะครับ ก็สะดวกสบายแล้วก็ลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ได้ด้วยนะ มี control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกสื่อได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเล่นเพลงผ่าน ยู เอส บี หรือผ่าน Bluetooth หรือคุณสามารถรับโทรศัพท์ผ่านที่พวงมาลัยได้ด้วย มี Android Auto Apple CarPlay มี ยู เอส บี port มีที่ชาร์จไฟ มีที่เสียบกล้องเสริม แล้วก็มีที่ชาร์จไฟในผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วย ที่เก็บของด้านหลังกว้างใหญ่ขนาดใหญ่มาก ถึงคุณจะนั่งเต็มกัน ห้า ที่นั่ง แต่ก็สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้เยอะแยะ แล้วก็มีตะข่ายกั้นวางของเป็นสัดส่วน ซื้อแกงซื้ออะไรมาไม่ต้องกลัวมันกลิ้งนะครับ ก็ไปวางให้ตะข่ายมันกั้นไว้นะครับ แล้วก็ที่วางของด้านหลังเนี่ยให้วัสดุมาดีเป็นแผ่นพลาสติกไฟเบอร์อย่างดีมีความแข็งแรงมาก สามารถบรรทุกน้ำหนักหนักๆที่ด้านหลังได้เลยแบบสบายๆนะครับ เบาะหลังเนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ๆเข้าบ้านนะครับ สามารถที่จะพับเบาะลงมาได้ทั้งสองฝั่งนะครับ คุณสามารถเอาตู้เย็นเนี่ย ห้า คิว หก คิว หรือทีวี หกสิบ นิ้วขึ้นรถได้แบบสบายๆเลย เพราะมันใหญ่มากจริงๆ แบบใหญ่เว่อร์ๆเลยอะนึกออกไหมครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของรุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่นะครับ เวลาเข้าไปนั่งเนี่ยมันดูสบายแล้วมันก็ดูโอ่โถงนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สังเกตนะฮะว่านั่งเข้าไปแล้วเนี่ยพื้นที่ด้านข้างเนี่ยโอ้โหเหลือเยอะมาก แล้วช่วงเข่าช่วงขาก็ไม่ติดเหลือเป็นคืบนะครับ ส่วนช่วงหัวไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เหลือเป็นคืบอย่างนี้เลย โอ้โห แจ่มโบ ส่วนการดีไซน์ภายในเบาะเนี่ยก็เป็นสี two-tone นะครับ น้ำตาลอิฐตัดกับสีดำพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ออปชั่นทุกอย่างให้มาจัดเต็ม ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี Tube นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นลักษณะ แอล อี ดี Tube มีแท่งปริซึม มีไฟตัดหมอกท้ายให้เช่นกัน ไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นออโต้แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วย หน้าจอการขับขี่สามารถดูค่าการขับขี่ณปัจจุบัน ค่าการขับขี่สะสมลมยาง วัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ setting ได้ไม่ว่าจะเป็นความสว่างหน้าจอนะครับ หรือว่าเรื่องของการเตือนความเร็วว่าวิ่งความเร็วเท่าไหร่ให้เตือนฉันหน่อยนะ ฉันไม่อยากวิ่งไวไปกว่านี้ หรือสุดท้ายก็คือเรื่องของการเข้า service check ระยะ พวกนี้ก็สามารถตั้งค่าการเตือนได้หมดเลยนะครับ ส่วนหน้าจอ มัลติมีเดียนอกจากจะดูหนังฟังเพลงต่างๆ นานาได้แล้วเนี่ย การปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ง่าย ภาพอธิบายเข้าใจได้ง่ายนะครับ มีเตือนต่างๆ อย่างเช่น ลืมปิดไฟหรือเปล่า อ่า ก็มีหน้าจอเตือน หรือว่าลืมกุญแจอยู่ในรถหรือเปล่า ลืมปิดประตูหรือเปล่า มันจะมีหน้าจอที่เป็นรูปภาพเตือนเราแบบเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ ออปชันต้องบอกว่ามันเพียบจริงๆนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่ผมมารีวิวเนี่ย เราเรียกว่ารุ่น V Sunroof ท็อปสุด iSmart นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมันมีรหัส iSmart ก็คือคุณสามารถไปลงโปรแกรมในมือถือของคุณนะครับ ที่จะสั่งการล็อกรถปลดล็อกรถผ่านมือถือได้ติดตามรถได้นะครับ ว่ารถคุณเนี่ยใครเอาไปสตาร์ทที่ไหนไปดับเครื่องที่ไหน เดินทางไปไหนตอนยังไงกี่โมงบ้างเนี่ยก็ไปลง iSmart ผ่านมือถือได้เลยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าควบคุมรถผ่านมือถือได้ด้วยนะ นี่ถึงจะเป็นรุ่นท็อปสุดของเขานะครับสำหรับใครก็ตามที่สนใจรถครอบครัวสำหรับคนตัวใหญ่ๆบรรทุกของได้เยอะๆ มีความอเนกประสงค์มากๆ ออปชั่นดีๆ แบบเพียบพร้อมใช้งานทุกอย่างทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายความหรูหรานะครับ ลักษณะการใช้งานเดินทางไกลก็ดีนะครับ ทัศนวิสัยดีลุยน้ำได้นิดๆนะครับ ไม่ต้องกลัวติดท้อง เพราะรถมันทรงสูงทรงโปร่งแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายๆ สบายๆ เป็นครอบครัว ในราคาที่ประหยัดย่อมเยาได้รถปีใหม่ไม่น้อย ก็ลองพิจารณาเป็นอีกทางเลือกครับ เอ็น จี แซด เอส น่าใช้นะจ๊ะ